เจ้าเด็กคนนั้นไปเข้าห้องน้ำสาธารณะในสวน สวนสวนพักผ่อนหย่อนใจแล้ว เป็นโอกาสของเราแล้ว ไปเจ้าไซบีเรียน เร็ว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  คงได้หลายตังค์อยู่แก มาเร็ว
เอ๊ะวันนี้มันอากาศไม่ค่อยดีนะฮะฝนเหมือนจะตกด้วยงั้นรีบพาน้องหมาไปเดินเล่นดีกว่า ไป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 เล่น ไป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  พี่แกชอบไปมานี่มา ไปรุ่นมานี่ ไปไปไปเข้ามาเข้ามาทางนี้แหละ เธอชอบมาใช่ไหมล่ะฮาโลวีนอากาศมันดีแต่วันนี้อากาศไม่ดี มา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 
อืมครึ้มฟ้าครึ้มฝนจริงๆเลยวันนี้ เออเดินเล่นเล่นอย่างนี้ก็ดีแต่เหมือนกันแต่ว่าแดดไม่ร้อน
อีกสักแป๊บกลับบ้านนะเนี่ยฝนจะตกแล้วเนี่ยเธอเหนื่อยเหรองั้นนั่งพักตรงนี้สักอีกสักแป๊บก็ได้นะเดี๋ยวค่อยกลับบ้าน
อ้าวหนูพาหมามาเดินเล่นเหมือนกันเหรอ
ใช่ครับผมชอบพาหมามาเดินเล่นแถวนี้ครับปกติแถวนี้อากาศดีแต่วันนี้มันครึ้มฟ้าครึ้มฝนแปลกๆ
หมาสวยดีนะหนูนะพันธุ์ไซบีเรียนใช่ไหมเนี่ยลูก
ใช่ครับซื้อมันตั้งเพลงเนี่ย
เดี๋ยวนะขอจับหมาดูหน่อยนะหนูนะ มันชื่ออะไรอะหนู
ชื่อฮาโลวีนครับ
เออไม่รู้มันดุไหมนะเดี๋ยวลองลองจับดูหน่อยนะ
ไม่ดุครับ
โอ้ อยู่น่าสงน่ารักจังเลยลูก น่ารักจังเลยลูก โอ้ฮาโลวีนเลยลูกโอ้ น่ารักจังเลยลูกนี่ถ้าเราได้ไปขายคงได้หลายบาทอยู่นะ หมาพันธุ์นี้มันแพง
ฮะตะกี้นะพูดว่าไงครับอะไรขายๆนะครับ
อ๋อไม่มีอะไรหรอกหนู น้าคิดถึงหมาของน้าน่ะหนู น้าก็เคยเลี้ยงหมาเหมือนกันเลี้ยงหลายตัวด้วย
ถ้าเราฝากหมาไว้กับน้าคนนี้คนจะดีไหมนะ อืมไม่เป็นไรหรอกมั้งดูนะแกแต่งตัวสวยดีนะครับผมขอฝากหมาไว้กับน้านะครับผมปวดท้องครับขอไปห้องน้ำแป๊บนึงนะครับ
อ๋อได้เลยหนูไม่เป็นไรเดี๋ยวน้าดูให้ลูก ไม่เป็นไรเข้าไปเข้าเถอะห้องน้ำ
นะครับมันผมไปแล้วนะครับ
เจ้าเด็กคนนั้นไปเข้าห้องน้ำสาธารณะในสวน สวนสวนพักผ่อนหย่อนใจแล้ว เป็นโอกาสของเราแล้ว ไปเจ้าไซบีเรียน เร็ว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  คงได้หลายตังค์อยู่แก มาเร็ว นี่แหละอาชีพของฉันเลยแหละมาเร็วมาเร็ว มาเร็วเดี๋ยวเจ้าของแกมา ไป ไปขังแกไว้ในคอกก่อนไซบีเรียนนี่เป็นที่ต้องการของตลาดเลยแหละขายคงได้ขายง่ายๆหน่อยไซบีเรียนนี่เป็นที่ต้องการของตลาดเลยแหละ ฉันคงขายแกได้ง่ายๆแน่ๆเลย อืมได้ราคาด้วยอยู่ในนี้ไปก่อนนะเดี๋ยว หมาก็ต้องการ อยากได้หลายๆตัวเดี๋ยวต้องไปหาตัวอื่นมาขังไว้ด้วยอืมรอบนี้รวยแน่เราได้แกขายไปสักตัวก็ได้หลายหมื่นแล้ว อยู่ในนั้นไปก่อนนะ เดี๋ยวฉันไปจับตัวอื่นมาอีก
อืมสบายท้องจัง เฮ้ยหมาหาย คุณน้าคนนั้นก็หายไปไหนเนี่ย หรือว่าคุณน้าคนนั้นจะขโมยหมาเราไป เฮ้ย ต้องรีบไปตามหาซะแล้ว เฮ้ยนั่นมันฮาโลวีนของเรานี่นะ โอ้ยไอ้บ้าคนนั้น จับหมาของเราไปเลยเนี่ยหมาในกรงนั่นคงจะถูกขโมยมาสินะ ฮาโลวีนฉันไปช่วยแกแล้วนะ ไป ไปไปฮาโลวีนไปกลับบ้านพวกแกก็รีบหนีไปสิ เฮ้ยนายหนีไปสิ โอ้ช่างมันคนอื่นช่างมันก่อนไปฮาโลวีนกลับบ้านเร็วๆไป ไปกลับบ้าน เพื่อนๆจำไว้นะครับ เราอย่าไว้ใจคนหรือดูคนจากภายนอกนะครับ เพราะว่าเขาอาจจะแต่งตัวดีพูดดี แต่ภายในก็จะเป็นโจรกันก็ได้นะครับฝากกดไลค์กดติดตามให้กับช่อง เดอะ เฟิส สตอรี่ ด้วยนะครับ บ๊ายบาย